สบายดีแทนผู้สมที่เคารลบมือนี้แอดมินจะนำพาทุกท่านไปลอเลาะเยี่ยมสมหินดานอยู่ที่อุทยานแหง่งชาติภูเขาวควยหรือผูเขาวควยซึ่งเป็นดินแดนลี้ลับดินแดนมหัศจรรย์ดินแด,น,รรด,น,ดนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวพิศวงสถานที่เขาสิไปในมือนี้บอลทิปปีเลยมันจะพาทุกท่านไปเลาะสมหินดานซึร์เซอร์กันว่า เป็นหินประสาทลาสวังของสาลับแหลหรือซสาบังบดซึ่งทมหินดานที่มีหูแปลกตาและแปลกประหลาดนี้เหมือนตั้งใกล้กับวัดพระพุทธบาทผู้ขอควยที่ตั้งท,ทีบ้านนาเงินแข่งเวียงจันทร์สาวบ้านที่ตั้งทิ้นฐานใกล้เขตบริเวณทงหินดานเคยเล่ากันมาว่าวันดีคืนดี มากจะพบเห็นสาวบางละแแลหรือสาวเมืองบางบทที่อาศัยอยู่ในเขตบริเวณทุงยินด้านออกมาเลาะล้นหรือออกมาซ้อเครื่องปาาของดงเหมือนกับสาวบ้านทั่วไปแต่ว่าสิ่งที่พิเศษสาวบ้านได้กลาว,ว่าจะได้ยินเพียงแต่เสียงล้มกันแต่บ่าสามารถพบเห็นตัวตนของสาวละแปลนอกจากเรื่องราว การเล่าขานเกี่ยวกับสาวบังบดหรือสาวเมืองลบแเหที่พากันอาศัยอยู่ในเขตบริเวณท้องหินดานนอกจากนั้นยังมีคนพบเห็นหรือสีระบังบดพญนาคและบรรดาผู้ผีปีศาจอยู่ในเขตบริเวณผู้หกโว,วยนะแห่งนี้และสถานที่ที่สองที่จะนำพาทุกท่านไปเยี่ยมชมนั่นก็คือตาดซอยโวย ซึ่งเป็นตาที่มีความแปลกประหลาดมีหินลักษณะคล้ายตัอดอกปัวตั้งอยู่กลางและเสื้อกันว่าเป็นบอนบำเพนผดของมรดาหรือสีชีภัยหรือฤาษสีที่บำเพญตะปะอยู่ในเขตบริเวณผู้เขากวยและสถานที่ทรงทาที่จะพาทุกทานไป็นลาเบิงนั่นก็คือน้ําตกหรือว่าถ้ำน้ําตกที่เสื้อกัน่าข้างหนึ่งหลวงปูมันบริทัตโต ซึ่งเป็นพระอาจารย์สายกรรมฐานได้เดินทางมาจากฤทุดงและมาพักณธรรมแห่งนี้และนี้คือบรรยากาศเขาคาวอยู่ที่ผู้ขาควยกินแดนลี่ลับกินแดนที่มีเรื่องราวมหัศจรรย์เดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้าจะพาทุกทานไปรอบบึงลหลแง่หลายมุมที่ซ่อนอยู่ในอุทยานแห่งชาร์ผู้ขาควยแล้วพบกัน อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ดอกอยาวสติวเดโอร์ขอบคบบใจ